ต่อมาสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ากรมหลวงอิศรสุนทร กรมพระราชวังบวรสถานมงคล จึงได้เสด็จขึ้นครองราชย์สืบพระราชสันตติวงศ์เป็นพระมหากษัตริย์องค์ที่ 2 แห่งราชวงศ์จักรี มีพระนามว่าพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย จนกระทั่งพุทธศักราช 2352 เจ้าประดุงกษัตริย์พม่าได้มอบหมายให้อาเติงหวุ่นแม่ทัพ เตรียมพลไว้พร้อมนำทัพเข้าตีชุมพร ตะกั่วป่า ตะกั่วทุ่ง และเกาะถลาง แต่ทหารพม่ากลับล้มตายในสงครามเป็นจำนวนมาก พม่าจึงออกอุบายว่าถอยทัพไปตั้งหลักที่ปากจั่น ใกล้เมืองมะริด ฝ่ายไทยคิดว่าพม่าถอยทัพกลับไปแล้ว จึงไม่ทันระวังตัว เมื่อพม่าเข้าจู่โจมใหม่อีกครั้ง ทำให้กองทัพถลางเสียที ข้าศึกที่มีกำลังพลมากกว่า และอยู่ในชัยภูมิที่เหมาะกว่า สุดท้ายทหารพม่าได้เผาเมืองถลางจนเสียหายหมดสิ้น พุทธศักราช 2354 เกิดอหิวาตกโรคหรือโรคห่า ระบาดทั่วพระนคร นานถึง 15 วัน มีผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมาก จนเผาศพแทบไม่ทัน ศพกองสุมกันอยู่ที่วัดสระเกศ มีอีแร้งลงมาจิกกินเป็นที่น่าสังเวชใจเป็นอย่างมาก จึงมีพระราชพิธีอาพาธพินาศ และพระราชพิธีนี้เกิดขึ้นเพื่อปลุกปลอบใจราษฎร และเป็นการปัดรังควานแก่พระนคร หลังพระราชพิธีนี้เสร็จฝนก็ตกลงมาหาดใหญ่ น้ำฝนได้ชะล้างให้โรคระบาดลดหายไป และในปีเดียวกันนั้นเองก็ได้มีบุคคลสำคัญถือกำเนิดขึ้นมา คือ แฝดสยาม นามว่าอินจัน อินจันเกิดในครอบครัวคนไทยเชื้อสายจีนที่จังหวัดสมุทรสงคราม โดยมีบิดาเป็นชาวจีนอพยพ มารดาเป็นคนไทย อินจันได้ออกเดินทางจากประเทศไทยขณะที่อายุ 18 ปี โดยใช้เวลาเดินทางทั้งหมด 138 วัน จึงถึงเมืองบอสตัน รัฐแมสซาชูเซตส์ และที่นี่เองที่คู่แฝดได้ทำการเปิดตัว ก่อนจะออกเดินทางแสดงทั่วอเมริกาและยุโรปอีกร่วม 10 ปี จนเมื่ออายุได้ 28 ปี ทั้งคู่ก็ได้ลงหลักปักฐานที่รัฐนอร์ทแคโรไลนา พร้อมกับได้เปลี่ยนชื่อและเปลี่ยนสัญชาติเป็นอเมริกัน โดยมีชื่อว่า เอ็งกับชาง บังเกอร์ พร้อมกับได้แต่งงานกับหญิงสาวชาวอเมริกัน อินสมรสกับซาร่า มีลูกด้วยกัน 11 คน และจันได้สมรสกับอดิเรต มีลูกด้วยกัน 10 คน ด้วยนิสัยของจันผู้เป็นน้องนิยมดื่มเหล้าจนเมามายบ่อยๆ ทำให้เป็นหลายโรค จนในพุทธศักราช 2417 จันก็ได้เสียชีวิตลงด้วยอาการหัวใจวาย จากนั้นอีกราว2 ชั่วโมงถัดมา อินก็ได้เสียชีวิตตามไปด้วย จากโรคหลอดเลือดสมองและหัวใจวายในวัยเพียง 63 ปี ในปีพุทธศักราช 2367 พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ทรงประชวรด้วยโรคพิษไข้ และเสด็จสวรรคต สิริรวมพระชนมพรรษาได้ 57 พรรษา